สบายดีครับพี่น้อง <laughs> ขณะนี้เวลาตี 4เศษๆนะพี่น้องตี 4:20 นาทีนะครับขวัญใจชาวทุ่งมาได้มาอยู่ที่จุดตรวจนะครับ มาเขาเว้นตาม คำสั่งนะครับ พี่น้องของอบตเนาะนะครับ มันเป็นจุดตรวจจุดเสี่ยงนะครับ เส้นทางท่างามโชคอำนวยท่างามก็คือฝากคุณครับฝากสงครามทางพุ่นเนาะโชคอำนวยก็คือนี่แหละครับชุมชนหนองเฮงนี่แหละนะครับ อ่ะใน คำสั่งกับว่าตี 4ถึงเที่ยงว่าท่านเอาแล้วออกมาว่าท่านเห็นไผอยู่ หัวหน้าสุดก็ยังเงียบอยู่นะครับ เลยจะเอาบรรยากาศมาปั่นพี่ปั่นเอาเบิ้งนะครับ มา ได้มาต้มน้ำไว้ถ้าส่งกาแฟแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะน้อยน้ำเดือดจะได้เมียนกาแฟ มันจังสิบ่ง่วงนะครับน้ำยกน้ำเย็น อุปกรณ์ต่างๆสมมติบันทึกนะครับกันรถบ่ให้รถเข้าซะเลยนะครับบ่แม่นจุดตรวจได้พี่น้อง จุดแต่กักกันเนาะพี่น้องเนาะจุดกักกันบ่ให้รถผ่านจากต่างจังหวัดเข้ามาเพราะว่าเส้นทางนี้มันจะไปออกที่ แม่น้ำสงครามแล้วก็ข้ามไปบ้านท่างามเขตจังหวัดสกลนครนะครับเขาเจ้า ห้ามผ่านแล้วเพราะว่าเอาท่อเอายังไปตันถนนไปเบิดแล้วนะครับรถใหญ่ผ่านเขามาบ่ได้ ปิดตายเนาะพี่น้องเนาะยกเว้นมอไซค์กับจักรยาน นะครับ เพราะว่ามันอยู่ถนนหลักมันจะมี ด่านใหญ่สำหรับตรวจอยู่มันอาจจะมีคนลักษณะหนีด่านมากสินะ หูทางลักนี่มาก็เลยมาดักนี่ซะก่อน มากับบอกอวยกลับเนาะ บรรยากาศกับวังเวงวังเวงนึงสิเลยพี่น้องนะครับ มาผู้เดียว นัดกันตี 4เลยก็มิดอยู่บ่นี่ ใครอยู่เราอยู่กลางบ้านอยู่ไม่ได้อยู่กลางโคก แต่ย่านปะเนี่ย อ่ะนี่แหละจุดนะครับ ประกาศห้ามเข้าเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬไม่ให้เขามาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขตควบคุมโรคติดต่อนะครับ ตามคำสั่ง ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่800ครับ ลงวันที่ 6 เมษายนสั่งเมื่อวันที่ 6 นะครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่วันที่ 11บ่ สั่งมาหลายมือแล้วล่ะนะครับหากเขาตั้งได้2 มือ เอาบรรยากาศของจุด เฝ้าระวังเนาะพี่น้องเนาะ ด่านเนาะสำคัญบ้านเขาเอิ่นกันไว้ตั้งด่านมานั้น นะครับ มีอบต.มี ผู้นำชุมชนมี เจ้าหน้าที่นะครับ มา คอย ตรวจตา นะครับ แต่เก่ากับอำนวยความสะดวกบัดนี้บ่ให้เขาก็คือมาเบิ่งไว้นะครับบ่ให้ไผเข้าไผออก นะครับ นี่จุดตรวจเนาะพี่น้องเนาะฮะตี 4เศษตี 4นิดๆนะครับ มาวันหมูสิเต็มกากสากอยู่ซั่นดอกมีดอิ่มซิม <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังถาหมูเนาะน้ำเย็นก็เสียบแล้วการน้ำร้อนก็เสียบแล้ว จะเก็บแมงมันขัวถาหมูปะซาหมูมา อ่ะเบิ่งเสบียงดูผู้มาเขาเว้น อ่ะน้ำแข็งมีเอ็มร้อยยังบ่ทันมี ขอบริจาคบ่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกินกาแฟกันพี่น้องบัดนี้นะครับเดี๋ยวจังพอกันอีกนะครับ จะถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆนะเนาะ ที่นั่นห่อนแต่ละ ยังอยู่ในบอย แต่ว่าต้ม ขันวอร์มคีบนี่ก็คืออุ่น ก็ต้องฟดจอดๆนะ เดี๋ยวจะพอกันอีกพี่น้องนะครับเอาบรรยากาศด่าน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสะพานแม่น้ำสงครามเนาะสวยๆจังหน่อย แจ้งตากันจะไปเบิ่งเพราะว่าเขาไปตั้ง น้ำปิดกันถนนก็ไปไม่เขาฟาดเขาปลาหรอบอกเฮ้ยจังไดเดี๋ยวจังไปเบิ่งพี่น้อง ครับอยู่เขตจังหวัดสกลนครเด้อบัดเนาะนะครับพี่ทั้งพี่ก็คือบ้านทางงามนะครับ ที่ เป็นจุดห้ามเนาะ นะครับ ตรงนั้นก็คือเนี่ยจุดห้ามผ่าน ที่ได้ตั้งท่อตันไว้นะครับ จุดห้ามผ่าน คณะภาพพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศน้ำสงครามยามมื้อเช้านะครับ ฟังท่านนะครับเจ้าเฮ็ดตะฟังกันตะลิงพังว่าท่าน นี่คือสะพาน รอยต่อระหว่างจังหวัด บึงกาฬกับจังหวัดสกลนคร นะครับรอยตะเข็บต่อจังหวัดนะครับ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬเขายังปลอดเชื้อโควิดเนาะสกลนครมีแล้วท่านนะครับ ก็เลยต้องปิดห้ามเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักนี่เขาห้ามเขา พาเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้องนะครับ สดชื่นสดชื่นเนาะแม่น้ำสงครามนะครับเส้นเลือดใหญ่ภาคอีสานตอนบนแห่งขอดคอเลาะเนาะพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับปลาหลายๆเด้อ ที่น้ำคุ้นๆเนี่ยก็คือป่าเที่ยวนะเพราะว่าเป็นเขตที่เขาเจ้า ห้ามล่าสัตว์ห้ามจับปลานะพี่น้องนะครับ เป็นเขตห้ามจับปลาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ นี่คือลักษณะแม่น้ำสงครามเนาะพี่น้อง นะครับก็บอกว่าเพิ่นห้ามไก่สำเร็จเนาะระหว่างจากห้ามสะพานห้ามเฉพาะใต้ท้องสะพานบ่จังได นะครับพี่น้องอ่ะบรรยากาศน้ำฟังนะครับก็เต็มไปด้วยก่อไผ่ เนาะกันตะลิงพังน้ำเนี่ย ครับส่วนทางนี้ก็กำลัง พระอาทิตย์ก็บ่ทันขึ้นดอกเช้าอยู่ ตี 5ฮะ ตั้งแต่ตี 4พอเราออกมา <laughs> แจ้งกันแล้วมาเบิ่งจุดผ่าน มาชมวิว กันตะลิงพังเนาะ มีทางยาง ทางยาง ทางแล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้านะ ฝุ่นฮอดฝุ่นเลย แต่ว่าก็จักสิอยู่ได้ดนบ่เท่านั้นคันน้ำมาเพราะว่าน้ำสงครามมันไหล มันก็สิเบิดกวดไปเบิดบ่ ฮะ โอ้ก็จะเลี้ยวลงไปเนาะ พี่ทั้งพี่งามเห็นตัวฟังปลาไผ่ เจ้าหน้าก็พระอาทิตย์ขึ้นก็งามตอนนั้นมันพระท่านเห็นเนี่ยมันขึ้นอยู่นะ
สุดยอดนี่วิถีชีวิตคนอีสาน
ก็สิประมาณขันกลางเพราะว่าเนี่ยกล้วยเขาเจ้าก็ปล่อยลงไปเลี้ยงนี้
บ่หนูนึกว่าเขาเจ้าขึ้นไปเลี้ยงทางพุ่น
ก็บ่ละเนาะ
เพราะว่าออกจากสวนบ้านไปทางพุ่นก็มีทางมีอันนั้นคือกันมีอัน
มีเขาเจ้าก็สิเลี้ยงพุ่นแน่เลี้ยงพี่แน่ละ
มีเดินมีอันนั้นนะ
เขาเจ้าอนุรักษ์ป่าเด้เนี่ย เขียนเนี่ยบ่ให้คนจับป่าเด้
น้ำลึกเนาะทางนี้เนาะ
โอ้ยลึกใส่เห็นหัวขี้ดิน แต่ว่าตาฟังมันก็ลึกแล้วยามฝนน้ำเป็นตะยานนี่
ไว้ น้ำมันก็สิบ่ผีบ่ยามฝน เต็มตลิ่งพุ่นบ่
บ่ฮอดท้องสะพานเถอะดอกแต่ว่าก็ จู่ๆคือกันนะ
อื้อหือเวลาน้ำลงเป็นตาย้านเนาะ
หมองหาหน่อไม้
มีคนขี่รถลงไปพุ่น
หายามม่องยามหยังหือ ไปหายามม่องบ่
เห็นว่าแนมลงเห็นน้ำจั่งซี้ก็สิลึกเติบเดะนี่เนาะ
เออยังไงกับเพียงแอวพุ่นละ
หลาย
บ้านท่างาม อดีตพื้นที่สีแดง พระอาทิตย์เริ่มขึ้น พระอาทิตย์กำลังพ้นขอบฟ้าพี่น้องทางทิศตะวันออก อยู่สะพาน ท่างาม โชคอำนวย ครับสะพานข้ามแม่น้ำสงคราม โชคอำนวยท่างาม กำลังเซลฟี่ <laughs> นี่ สะพาน
แรกของวัน โอ้บริมานี่โดนเติบแล้วเด้
เป็นปีพุ่นบ่
ไหนมันปานนั้นบ่จ้ะ
สวยๆ
เนาะ ก็บ่เห็นอีเกิ่งมึงเนี่ยเห็นอีเกิ่งว่าซั่นตะเวน
อันนี้กำลังโผล่กำลังพ่นกำลังพ่นขอบฟ้า กำลังงามเลย หายากเด้อบรรยากาศจังสิ สวยสวย
ยันโควิด
<laughs> สวยแบบยันยัน กลับเนาะปิดก็คือปิดบ่ให้ไปก็คือบ่ให้ไป <laughs> อ่ะผ่านด่านตะแบงมาได้จังไดวะ ปิดก็คือปิดแหละเฮ็ดจังได นี่ครับปิดเรียบร้อยเนาะเส้นทางที่จะเข้าจังหวัดบึงกาฬนะครับไปจังหวัดบึงกาฬ ปิดเรียบร้อยห้ามเข้า อ่ะในช่วงโควิดเฮ็ดจังไดล่ะนะครับ
ที่จริงเนาะเราก็นึกว่าเขาจะมาทำมาหากินนี่แหละมันเป็นจังซี่ล่ะที่จริงเข้ามานี่น่ะ
แต่เฮ็ดจังไดล่ะมัน ได้ประกาศออกไปเลยเนี่ย
ที่เฮาน่ะต้องโบกตั้งแต่อยู่พุ่นล่ะ ใส่วะ
จุดห้ามผ่านเนาะ เห็นว่าจุดห้ามผ่านครับ ห้ามเด็ดขาดป้ายแดงอันตราย ห้ามเข้าห้ามก็คือห้ามเนาะเฮ็ดจังได๋ล่ะนะครับคำสั่งมาจังซั่น ก็อดเอาเนี่ยมันไข้ขึ้นกันไปมาสะดวกดอก ไข้บ่ไข้ก็ซอยกันละบัดนี้เฮา
พี่วีมีรถกระบะคันหนึ่ง พวกพี่ได้ถามบ่ เขาเจ้าสิไปไส
ก็จะผ่านด่านเฮาอยู่บ่
เขาเจ้าผ่านด่านเฮาอยู่บ่นึกมาแต่ไสเนี่ยอันสิมาผ่านตรงนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ขึ้นเมื่อไปแล้ว ขึ้นเมื่อไปแล้วขึ้นมาหาพวกพี่
รถสีเทาดำรถกระบะสีเทา
แม่รถแคปสีเท่าๆดอก นั่นแหละ เนียนกลับไปแล้วจ้ะ สงสัยสิใส่เส้นลัด
ไม่ใช่สิลัดมากขันบ่ผ่านด่าน
บ่แนะนำให้เขาเจ้าไปใส่เส้นลักเลยสิได้ขออนุญาตออกพร้อม มันมีขออนุญาตออกด้วยเด้อพี่
มาเข้าเว้นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
ปืนมานึกว่าห่วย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 สิเนาะ
<laughs> มาจังไดเลี้ยวๆมา อวยขึ้นแล้ว
อืมที่จริงเขาให้เราจดด้วยพี่วีไปสวนไปหน้าก็ต้องตรวจเนี่ย
อ่ะนะภารกิจเช้านี้ เดี๋ยวพ้อกันอีก
จ้าสิกลับแล้ว
<laughs>
อันป้ายก็อวยเด้อเลยอวยมาทางซุมเฮาแหมแต่ว่าซุหนูจับอวยแล้ว
มา ป้ายเขาก็อวยขึ้นมาได้อวยกลับไม่ป้ายก็ได้ ใครแต่เขาบด
ให้แต่เขาบ่โยนลงข้างทางพี่
ทอกันยังปกติ